สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KongMunTongMee ครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับการ์ดเกมโปเกมอนกันอีกแล้วนะครับกับชุดเสริมใหม่ล่าสุดสายน้ำแห่งนภานะครับนี่เป็นรูปเลคิวซ่านะครับสายน้ำแห่งนภานะครับและแน่นอนครับการ์ดที่เราอยากได้นะก็จะเป็นพวกเลคิวซ่านะครับหรือพวกการ์ด hyper rare ลุงต่างๆนะครับ ยังไม่เคยเปิดได้เลยนะไอ้พวกการ์ดลุงเนี่ยไม่รอช้าครับก่อนจะไปร่วมลุ้นกันนะครับอย่าลืมกด sub กดไลค์ให้ช่องเราด้วยนะครับไปเปิดกันเลยดีกว่าครับไป มาครับซองแรกครับผมซองที่หนึ่งครับซองที่หนึ่งมา ลุ้นกันเทือกเขาแห่งพายุครับ ตะขาบครับยาคุเดะ โอปอกโก เชลเดอร์และ ขาวมาเลยครับ ทารุเปิลครับ ซองที่สองครับ ซองที่สองครับผมมาลุ้นกัน พาเชน ลิงไฟครับ เอเลซัน ฮิฮิดารุมะตัวนี้ผมก็ชอบนะ และมาครับขอบมาเลยสตินเดอร์ครับมาแล้วครับการ์ด rare ใบแรกครับ มาซองถัดมาครับซองที่สามแล้วครับมา ยาวๆครับ ไป ไป ยูคอน เบรีฟและขาวมาเลยครับ ความตั้งมั่นของฮิกานะ ซองที่สี่ครับ โยวาชิ ยานาปุลิงพืชโลคอน ฟรีกิโอและ ขาวมาเลยไอติมรุนโชคน้ำแข็งมาเลยนะครับ ซองที่ห้า ปึ๊บ ฮาปินัส ลักกี้ คาติชู ซาน่าและ และ ขอบอย่างนี้โอ้โห เลจิเรคิครับ ผ่านไปห้าซองครับเข้าสู่ซองที่หกครับ ซองที่หกมา สับเปลี่ยนโปเกมอน เดี๋ยวไปพาเซิล ลิงไฟและ และเฮ้ย วิจินี่ครับ การ์ด rare ออกรัวๆสามใบแล้วครับซองถัดมาครับผมตะขาบนำเลยครับ ยาจิรอน ลิงพืช ลิงไฟและขาวนำมาเลยหน้ากากจากโลกวิญญาณ ซองถัดมาครับผม เฮ้ย art โคตรสวยโคตรชอบเลย โมโคโค่ครับ มังกร พี ที โอ ไมนัส และ และ วี อูกามอสครับ อูกามอส วี ครับ double rare ครับ ใบแรกมาแล้ว อูกามอส วี art สวยมาก การ์ดซองที่เก้าอ่า น่าจะเก้านะครับ ปบอล ฮิดารุมะ เคนไซ พราเซนและขอบขาวครับ บาคุกาเมส ซองที่สิบครับ ผ่านไปหนึ่งในสามครับ ซองที่สิบ มาลุ้นกันต่อครับ hyper rare ครับ hyper rare ครับ มาหน่อยครับ มาครับพาปินัสแซนแฟนลิงไฟ ฮาเนโกะและขอบขาวมาเลย ตัวนี้อีกแล้วมังกรแอปเปิลใช่ไหม ลุยกันต่อครับ ซองที่เท่าไหร่สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดละ ตรงนี้ยัง มังกรแอปเปิลไมนัส กาล่า ดารุมะกะ ขอบขาวมาเลยครับ เนนดัล ถัดมาครับ มังกรร่างสองเมื่อกี้ลืมสลับนะครับ ขึ้นมาก่อน นี่โยวาชิ ปึ๊บ ลิงพืช แซนแพน และขอบดำครับ ไคริว ไคริว นะครับ double rare ครับ ไคริว ซองถัดมาครับ มาอีกแล้ว น้องแก้สายฟ้านำมาเลย ไป มาโคตรบ่อยตัวนี้ เฮ้ย เป็นแรนะอ่าซีการ์ดซองที่สิบสี่ไป ไป ไป ไปเลยโบมันเดอร์ โบมันเดอร์ครับ การ์ด rare art สวยอยู่นะ ซองที่สิบห้าครับ ซองที่สิบห้าครับเลกุซ่าที่เราตามหาอยู่ที่ใดเอ่ย มาลุ้นกันครับ ซุปเปอร์บอลครับ แบบนี้ก็เจอบ่อย นักเรียนชาย ไมนัส และ เฮ้ย มีมังกรแอปเปิลอีกแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นอีก art หนึ่งใช่ไหม โอเค ตอนนี้ผ่านไปสิบห้าซอง ก็ยังไม่ได้การ์ดตามที่เราหวังไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันต่ออีกห้าซองถัดไปครับ ซองที่สิบหก สิบหกครับ ผ่านไปครึ่งทางแล้ว ไป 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 แลมาอีกแล้ว เรจิดาโก้ สองถัดมาครับ บาคุกาเมส ไม่ได้อะไรครับนี้ ซองที่ สิบแปดครับ ซูครอน ซานา เชลเดอร์ และ โอรอส วี แม็ก ที่เป็นแรงครับ โอรอส วี แม็ก สิบเก้าครับ เรกูซ่าครับ เรกูซ่า ยังไม่มาให้เห็นนะครับ สิบเก้าครับ ไป โกคอน และ และ อื้อหือ ขาวมาเลย ซองที่ยี่สิบครับ ริว แซน โอโรโกะ และ อืม แลนโดลอส ครับ แลครับ เข้าสู่ สิบซองสุดท้ายครับ ไปกันเลยครับ ยานาปุครับ สับเปลี่ยนโปเกมอน นี่ก็มาบ่อยเหลือเกิน แซน เมื่อกี้เพิ่งเห็น และขาวมาเลย เดนโดครับ ซองถัดมาครับ อาเชน เด็กนักเรียน ติงไฟ เชลเดอร์ และ โอรอสวี ถัดมาครับ ออโรราเอเนจี มังกรแอปเปิล และปึ๊บ อือหือ แซนแพน เกลือครับ มาครับ ซองถัดไป คัมภีร์จู่โจมต่อเนื่อง เฟริส อาเนโกะ และ และ เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ triple rare แกราดอส อ่า แกราดอส นี่ตัวนี้ก็ดีอยู่ใช่ไหม แกราดอส ท่าของมันนะครับ แสงมฤตยูเลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ หนึ่งลูกครับ ทิ้งตำแหน่งทิ้งการ์ด เออ ดีนะ แกราดอส วี แม็ก ครับ ซองที่ยี่สิบห้าครับ ลัคกี้ และ ขาวมาเลยเดลิว เข้าสู่ห้าซองสุดท้ายครับ โยชิเจอบอย มาเฮ้ย อูกามอสวี อ๋อเป็น เอส อาร์ ครับ ดีใช่ไหมสวยใช่ไหม อูกามอสวีครับ super rare ครับ อันนี้จะเป็นแบบ double rare ครับ อูกามอสวี ต่างกัน สวยมาก สวยงามมากครับ ซองถัดมาครับ ไปครับ ไปครับ ไปครับเกลือครับ สามซองสุดท้ายครับ ครับมา เทือกเขาแห่งพายุครับ พิงแฟนแพนและ มาโอ้โหแกราดอสวี มาทั้ง V และก็ V Max ครับ โอเค ซองที่ยี่สิบเก้าครับอปินัส เด็กนักเรียนชาย มิเดโรมาโปโปโก ปึ๊บขาวมาเลยหมีครับ ซองสุดท้ายครับผม ซองสุดท้ายแล้ว บล็อกนี้นี่เกิดความรู้สึกแบบเกลือๆมากเลย ไปครับ ไปครับสามตัวนี้อีกแล้วตัวนี้อีกแล้ว อืมรันโดลอสมาอีกแล้วนะครับการ์ด rare ครับ โอเคครับและนี่ก็คือบทสรุปของเรานะครับการ์ดโปเกมอนนะครับ บล็อกสายน้ำแห่งนภานะครับ การ์ด rare ที่เราได้ก็จะมีแลนโดลอสแลนโดลอสอีกแล้ว ไดจิดาโกรนะครับ โมบันเดอร์ ซีการ์ดจู่โจมต่อเนื่องครับ วิกทินี่ เลจิเอลิคิสตีนเดอร์นะนะฮะ อันนี้คือการ์ด rare ที่เราได้นะครับ ต่อมาเป็นการ์ด V นะครับเป็น double rare นะครับแกราดอส โอรอสไคริวแล้วก็ อูกามอส V ครับที่เป็น double rare นะครับที่เราได้ ถัดมานะครับก็จะเป็นเกราดอส วี Max ครับที่เป็น Triple Rare แล้วก็โอรอส วี Max ครับ Triple Rare และใบสุดท้ายครับที่เป็น Super Rare นะครับก็คืออูกามอส V ครับเป็น เอส อาร์ นะครับอูกามอส V ครับ วิบวับได้สวยมากเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับกับการ์ดชุดสายน้ำแห่งนภาครับที่เรามาเปิดกันนะครับเรกูซ่าที่เราอยากได้ไม่ได้นะไม่มีมาเลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกด sub กดไลค์หรือคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะครับว่าอยากให้เรา เปิดการ์ดอะไรหรืออยากให้เราเปิดอีกนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ